สวัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่วันนี้ค่ะบ้านเราก็จะเริ่มมีฝนลดลงบ้างนะคะแต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะทางนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะคะในขณะที่ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนค่ะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นยังสูงมากกว่าสองเมตรนะคะดังนั้นต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันเอาไว้ด้วยค่ะและหลังจากที่พายุวิภาผ่านไปนะคะตอนนี้มีพายุลูกใหม่ค่ะชื่อก๋อไมบริเวณด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ส่วนช่วงนี้ค่ะตรวจสอบกันต่อนะคะกับสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะพรุ่งนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงสุดสามสิบสององศาค่ะภาคอีสานค่ะยังเจอฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสามองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะเจอฝนได้ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบห้าองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาค่ะลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะเจอฝนได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบหกองศาค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันเจอฝนได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่เช่นกันนะคะอุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบสี่องศาสูงสุดสามสิบห้าองศาค่ะกลับขึ้นมาที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะพรุ่งนี้นะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดยี่สิบหกองศาสูงสุดสามสิบห้าองศาค่ะส่วนวันนี้ค่ะกรมชลประทานระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาในอัตรา หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะเรียกว่าทรงตัวจากเมื่อวานนี้ค่ะโดยระดับน้ำท้ายเขื่อนยังต่ำกว่าตลิ่งห้าเมตรสิบสี่เซนติเมตรนะคะซึ่งจะมีพื้นที่นอกคันกั้นน้ำที่ได้รับผลกระทบค่ะได้แก่บริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองและคลองบางบานค่ะในตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแทงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำน้อยค่ะแต่ว่าหากระดับน้ำทางตอนบนเพิ่มสูงขึ้นและส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นทางกรมชลก็จะแจ้งให้ทราบดังนั้นคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกันเอาไว้นะคะ